รับอะไรดีคะ
เอาข้าวขาหมูเนื้อหนังจานหนึ่งครับแล้วก็เกาเหลาถ้วยหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
เอาหมูสะเต๊ะอีก20ไม้ครับ
รอสักครู่นะคะ
พี่ครับพี่ครับ
ค่ะ
หมูสะเต๊ะไม่เอาแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แม้ว่าคุณเมธาจะตั้งใจลดความอ้วนแต่ก็ยังทานอาหารเยอะอยู่ดีเขาทานข้าวเป็น2 เท่ากว่าคนปกติและประเภทอาหารที่เขาทานก็ไม่น่าจะช่วยให้เขาลดความอ้วนได้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อ1 อาทิตย์ผ่านไป
โอ้โห ลดไปได้ตั้ง10 กิโล
คุณเมธาก็สามารถลดความอ้วนลงได้อย่างที่ตั้งใจ หลังจากวันนั้นคุณเมธาก็ยังคงลดความอ้วนอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังทานอาหารลักษณะเดิมๆและออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักต่อไป2 อาทิตย์ผ่านไปร่างกายของคุณเมธาก็เริ่มมีอาการแปลกๆเขามีอาการซึม เมื่อลอย คุณเมธาคิดว่าคงเป็นเพราะเขากำลังลดความอ้วนอยู่
เฮ้ยลดได้อีก10 กิโลแล้ว
ภายใน2 อาทิตย์คุณเมธาลดน้ำหนักได้ถึง20 กิโลกรัมเขามั่นใจว่าคุณเบญจวรรณจะต้องชอบเขาแน่ๆแต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าในขณะที่รูปร่างภายนอกผอมลงนั้นภายในร่างกายก็เกิดปัญหาขึ้นมาพร้อมๆกัน
คุณเมธาคะ คุณเมธาคะ คุณเมธา
ครับครับ
คุณดูผอมลงนะคะ
ผอมลงจริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ขอบคุณครับ
คุณไปทานอะไรมาหรือเปล่าคะ ทำไม มันมีกลิ่นแปลกๆอะค่ะ
ก็ไม่มีกลิ่นนะครับ
แต่มันมีจริงๆนะคะ
คุณเมธาแปลกใจเพราะช่วงหลังมานี้คนรอบข้างต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าปากของเขามีกลิ่นแปลกๆบ้างก็ว่าหอมหวานบ้างก็ว่ามีกลิ่นเหม็น แต่เขาไม่รู้ว่า นี่คือสัญญาณมรณะสุดท้ายจากร่างกาย
เฮ้ยเดี๋ยวเลิกนี้แล้วไปต่อไหนกันดี
เดี๋ยวไปบ้านฉัน
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงว่าโอเค เดี๋ยวมีหนุกวันนี้
นะ
ไปด้วยกันนะคะ
ไปครับ
เต็มที่เฮ้ยไม่ต้องอายเฮ้ย
ช่วงเวลาที่ไปฉลองต่อคุณเมธามีความสุขมาก
ร้าย
พวกเราขึ้นไปนอนกันเถอะ ขึ้นไปนอนข้างบนกันเถอะ
จะไปนอนแล้วเหรอ
นี่คายออกด้วยจะนอนแล้วอมอยู่ได้ โอ้โห
เมธา เมธา ตื่นได้แล้วเมธา เมธา ตัวกันหนักยก เมธากลับบ้านได้แล้ว เมธา
คุณเมธา
เมธาคุณเป็นอะไรอะ
คุณเมธาคะ
เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆคุณเมธาก็หมดลมหายใจไปซะแล้ว ทำไมเขาถึงเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็วขนาดนั้นชื่อโรคลดความอ้วน สาเหตุที่ทำให้คุณเมธาหมดสติไปเกิดจากการที่สมองไม่ทำงานและเสียชีวิตกระทันหันเพราะการทานอาหารมากเกินไปนั่นเอง ปกติเมื่อเราทานอาหารเข้าไปตับอ่อนจะผลิตอินซูลินซึ่งช่วยเผาไหม้น้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานสำหรับร่างกายนำไปใช้ได้ในขณะที่คุณเมธาทานอาหารมากกว่าคนทั่วไปจึงทำให้ตับอ่อนทำงานหนักเมื่อนานไปตับอ่อนจึงทำงานได้น้อยลงและไม่สามารถผลิตอินซูลินซึ่งเผาไหม้น้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้และนี่ก็คืออาการของเบาหวานนั่นเอง ซึ่งการที่คุณเมธาลดน้ำหนักได้เป็นเพราะเมื่อในร่างกายไม่ได้รับน้ำตาลเพื่อใช้เป็นพลังงานร่างกายจึงดึงไขมันมาใช้แทนน้ำหนักในร่างกายจึงลดลง และการที่ร่างกายใช้ไขมันแทนนี้เองจะทำให้เกิดสารพิษขึ้นมาในร่างกายและที่คุณเมธามีอาการซึมและเหนื่อยเป็นเพราะปฏิกิริยาจากสารพิษนั่นเอง
ขอบคุณครับ
และคำเตือนสุดท้ายจากร่างกายก็คือการที่คุณเบญจวรรณได้กลิ่นหอมเพราะสารพิษนั้นมีกลิ่นหอมหวานนั่นเอง ในขณะที่คุณเมธากลับไม่รับรู้ถึงกลิ่นนั้นเพราะเป็นกลิ่นจากภายในร่างกายจึงเกิดความคุ้นเคย และสารพิษชนิดนี้เองที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานอ่อนเพลีย ประกอบกับคุณเมธามีอาการโรคหัวใจอยู่โดยไม่รู้ตัว เมื่อออกไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนและพักผ่อนไม่เพียงพอจึงทำให้เกิดอาการหัวใจวายและส่งผลให้เสียชีวิตในที่สุด การลดความอ้วนอย่างหักโหมเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิตได้ภายใน 2-3 อาทิตย์แต่น้อยคนนักที่จะรู้ตัวว่ากำลังเผชิญกับอันตรายอันแสนน่ากลัวนี้อยู่ คุณลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วเกินไปหรือไม่ อยู่ๆคุณก็รู้สึกเมื่อยตามร่างกายโดยที่ไม่ได้โหมงานหนักหรือไม่ ลมหายใจคุณมีกลิ่นหอมด้วยหรือไม่ หากยังปล่อยทิ้งไว้แบบนี้คุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายแบบคุณเมธาก็ได้